หนูอ้อไม่เอาอะไรลูก เห็นนมขาวๆหนูไหมคะ นมขาวๆของหนู มีเด็กมาอ้อนหน่อยนะเด็กมาอ้อน มีเด็กมาจุ๊บนมแม่คงคำขาวสามอัตรานะคะ อย่าแยกกันจุ๊บนมแม่คงคำขาวอย่าเลยนะนี่ นี่หนูนี่อะไรหนูไม่เหมือนนะโอ้ยหนูไม่เหมือนทำไมคะ หนูไม่เหมย น้องดำว่าไงลูก น้องดำอ่ะน้องเป๊ปแม่ว่าไงแม่แมน ยังแม่จะจุ๊บนมแม่ด้วยไหม ดูภาพเด็กๆนะคะเด็กๆนะ กินนมแม่คงคำขาวอยู่โตกันแล้วก็ยังกินนมกันอยู่เลย น้องเหมยเหมยก็เอาด้วยก็ได้ คุณแม่รำคาญลุกไปละ <laughs> น้องเจอกาไปดูดนม ดูกาเป็นพวงเลย ดูกาเป็นพวงเลย ดูสิ แม่กินนมอยู่แม่กินน้ำอยู่ ลูกก็เจอกาไปดูดนมกินนมกันใหญ่เลย ให้แม่กินน้ำก่อนลูก แม่หนูค่อยกินนมทีหลัง เราแยกกันดูดแยกกันกินนมแม่คอคำขาวอย่าเลยนะคะ นะคะเด็กๆแยกกันกินนมแม่คอคำขาวกันใหญ่เลย วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยแม่ลูก แม่น่ารักมากเลยยืนให้ลูกดูดนมด้วย น้องน่ารักมากนะแม่รำคาญแล้วลุกไปนะครับ อะไรลูกก็เดินกามาดูดนมต่อ แม่เดินไปไหนลูกก็กาไปกินนมแม่ต่อ โอ้ยอย่างเงี้ยจ้ะลูกแม่เรารำคาญแล้วเนี่ยดูสิ แม่เดินไปโน่นลูกก็กาไปกินนม ลูกก็กาไปกินนม